คุณเคยเจอข้อห้ามอะไรที่มันเป็นข้อห้ามโบราณแล้วมันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆไหม ซึ่งอ่ะมันมีเรื่องที่เป็นกุศโลบายหลายๆอย่างห้ามเล่นซ่อนแอบ
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน
อือฮึ
เดี๋ยวผีมันจับตัวไปนะคือมันมีเด็กไปแอบอยู่
อ่า
ในห้องน้ำตอนโพเพแบบนี้แหละ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วคือเด็กถูกขังอยู่ในห้องน้ำเสียชีวิต
ผิวปากร้องเพลงกลางค่ำกลางคืนนี่แหละ
ครับ
มันก็เป็นการเชื้อเชิญเขาเพราะเขาได้ยิน
อืม
อย่างห้ามเล่นมีดผีมันสามารถ ผลักได้ไหม
เอาพี่เคยมีบางจังหวะไหมที่แบบเราไม่ได้จะไปองศานี้เลยแต่มันไปเองอะมือมันไปเองอะก็นั่นน่ะผีผลัก
แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นกุศโลบาย
ค่ะ
และถามว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมมันก็เกิดขึ้นจริง สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับต้อนรับเข้า
ครับ
ะ
สู่ The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
วันนี้เราอยู่สะพานใหม่
ครับ สะพานใหม่
ครับ ใช่ไหม
ใช่นี่
โอเค
ใกล้บ้านพี่ไง
<laughs>
แถวนี้เขาเรียกสะพานใหม่
เออหนูไม่รู้หนูมาวัชรพลสายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะใช่ป่าวะ ฮะเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่อยากจะมานั่งคุยกันแบบง่ายๆชิวๆเรื่องของข้อห้ามอย่างเช่นห้ามเล่นซ่อนแอบ
เออ ค่ะ อ๋อ ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน
อือฮึ
เดี๋ยวผีมันจับตัวไปนะ
เฮ้ยอันนี้หนูเคยมีประสบการณ์
อ่าฮะ
หรือแม้แต่
<laughs>
เรื่องของการแบบว่าห้ามคุยกันขณะกินข้าว
อือฮึ
อ่า
ห้ามตัดผมวันพุธ
วันพุธ
อ่า
อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องข้อห้ามแบบนี้กันว่ามันมีข้อไหนที่เรามีประสบการณ์
ค่ะ อ่า
กับข้อไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่หลอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อาจจะเป็นแค่กุศโลบายหลอกเด็กคุณเคยเจอข้อห้ามอะไรที่มันเป็นข้อห้ามโบราณแล้วมันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆไหม
เมื่อกี้ที่พี่เจพูดคือห้ามเล่นซ่อนแอบตอนโพเพหรือกลางคืน
จริงไหมเนี่ย
คือเด็กๆอะสมัยอยู่บ้านย่ามันจะมีแก๊งเด็กในซอยเป็นเด็กผู้ชายหมดเลยแล้วเขาจะแบบวัยใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะชวนกันเล่นตอนโพเพจำได้ช่วงนั้นเป็นหน้าหนาวมันมืดเร็วพี่ประมาณ5
อ๋อ ครับ อืม
โมงครึ่ง6 โมงมันมืดแบบมืดแล้วก็แอบมันก็มีแค่พื้นที่ประมาณส่วนเนี้ยไม่ได้กว้างอะไรเลยพี่เจเล่นกันประมาณ5-6คนหนูอะไปซ่อนแค่ข้างหลังต้นกล้วยอะดงกล้วยประมาณ2-3ต้นที่มันขึ้นติดติดกันแล้วเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยแหละเราตัวเล็กเราก็ไปซ่อน
ก็มืดแล้ว อืม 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 อืม
น้องคนเนี้ยมันหาเราไม่เจอ
ครับ
มันหาเราไม่เจอแล้วมันหาน้องอีกคนนึงที่เป็นผู้ชายอ่ะไม่เจอเหมือนกัน
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยทำไมมันหาไม่เจอมันเดินผ่านเราอ่ะ5-6รอบเลยนะพี่เจ
อืมอืม
แต่ยังไงก็หาไม่เจอเดินมายังไงก็มองเราไม่เห็นแล้วก็
ครับ
ยิ้มและอุ๊ยเราซ่อนเก่งมากเขาหาเราไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
จนแบบทุกคนอะเริ่มแบบจะเลิกเล่นแล้วก็มันหาเราไม่เจอหาน้องอีกคนไม่เจองั้นเลิกเล่นดีกว่าความเด็กอะมันไม่ได้มีความรับผิดชอบไงว่าจะต้องหาให้เจอ
ครับ อืม อืมอืมอืม อืมฮึ
ก็เอองั้นเดี๋ยวเลิกเล่นแล้วกลับบ้านสงสัยสองคนนี้หนีกลับบ้านไปแล้วมั้งเขาคิดอย่างนี้
อืมอืม
จนหนูแบบได้ยินว่าเขาจะกลับบ้านกันหนูก็เลยออกมา
ครับ
แบบเฉลยว่าเอ้ยเราซ่อนตรงนี้นะ
อืมอืม
เหมือนเราแบบตกใจว่าทำไมเขาจะกลับกันแล้วเหมือนเราแบบหมดสนุกอะมันยังอยากเล่นอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม
กลายเป็นเขาบอกว่าเขาหาเราไม่เจอทั้งที่ทุกคนอะเดินมาตรงนี้
อืม
หลายครั้งแต่ทำไมหาเราไม่เจอ
อืม
แล้วสรุปน้องผู้ชายอีกคนนึงอะ ก็หากันไม่เจอจนต้องตะโกนเรียกว่าเลิกเล่นแล้วออกมาได้แล้วแล้วน้องอะเดินออกมาจากแค่เหมือนกับฝั่งตรงข้ามหนูแต่มันเยื้องๆกันอย่างเงี้ยพี่เจ
อืม ครับ
นิดเดียวเองอะมันเป็นมุมเสาอะ
อืม
นิดเดียวเองอะแต่หากันไม่เจออะ
อืม
แล้วความรู้สึกอะตอนนั้นอะเราอะไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนเห็นผี
อืม
เราแค่รู้สึกว่าเราเห็นคนเยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตรงมุมที่น้องเขายืนอยู่อะมันมีผู้ชายอะยืนอยู่
อืม
แต่เราไม่ได้เห็นแบบเป็นกระตาเนื้อไงพี่เราแค่รู้สึกแล้วเราก็แค่คิดว่าเราอะคิดไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอน้องผู้ชายคนนั้นอะเขาเดินออกมาแล้วเขามาบอกว่าทำไมหาเขาไม่เจออะเขาตะโกนเรียกก็แล้วทำไมไม่ได้ยินเขาหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าคนที่เล่นด้วยกันอะเริ่มแบบใจเสีย
อือฮึ
ว่าแบบเฮ้ยคืออะไร แล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองให้เล่นตอน5 โมงหรือ5 โมงครึ่งอะไรเงี้ยอีกเลยพี่ไม่ว่าจะเล่นอะไรนะ5 โมงเนี่ยย่าจะเรียกเข้าบ้านแล้ว
อือฮึ อืม จริงๆพอคุณพูดถึงเรื่องเล่นแอปภัยแอบตอนกลางคืนนะ
ค่ะ
คือมันมีเด็กไปแอบอยู่
อ่า
ในห้องน้ำตอนโพล้เพล้แบบนี้แหละ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วปิดเทอมไง
อุ้ยอย่าบอกว่า
ล็อกประตูห้องน้ำ เด็กไปซ่อนตัวเล่นแอปภัยแอบกันอะ
อืม
ตอนช่วงเย็นๆแล้วก็ตัวเองอะดันไปแอบในห้องน้ำผมคร่าวๆให้ฟังนะ
ค่ะ
อือฮึ
พอไปแอบในห้องน้ำภารโรงก็ไม่รู้เพราะว่าเด็กอะมันเผลอหลับภารโรงก็เข้าไปไม่เห็นใครตะโกนถามไม่มีใครเพราะเด็กมันไม่ตื่นไงเขาก็เลยปิดพอปิดปุ๊บปิดเทอมไงครับ
อืม อืม
วันปิดเทอม แล้ว สุดท้ายก็คือเด็กถูกขังอยู่ในห้องน้
อืม
อืม
ำเสียชีวิต
อืม
อันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าผีอ่ะ
มันบังหรือเปล่า
มันบังหรือเปล่าเพราะตะโกนเรียกก็แล้ว
อืม
อะไรก็แล้วก็เขาเห็นว่าไม่มีใครอยู่แต่เขาไม่ได้เดินเข้าไปเช็คไงว่าทุกห้องมันเปิดหรือเปล่านึกออกไหม
แต่ถ้าตามความเป็นจริงอะมันต้องมีครูเวรมีภารโรงมาทำงานไงพี่มันจะต้องมีได้ยินเสียงบ้างสิเด็กมันต้องร้องอะ
ลืม ถูกต้องแต่ มันกลับไม่ได้ยินไงเด็กมันอากาศหลับแล้วอยู่ๆทำไมภารโรงถึงถูกดลใจว่าทำไมกูไม่เดินไปเช็คทุกห้อง
เออ เออ
มันอาจจะเป็นความสับเพร่าก็ได้แต่ผีอาจจะบังตาทั้งหมดทั้งมวล
อืม ใช่ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งอ่ะมันมีเรื่องที่เป็นกุศโลบายหลายๆอย่างส่วนมากเนาะ
ครับ
อืม
อย่างเช่นอะไรบ้าง
ถ้ากุศโลบายนะสำหรับหนูหนูมองว่าห้ามพูดเวลากินข้าวห้ามเล่าความฝันตอนที่กินข้าวบนโต๊ะอาหารเพราะถือว่าจะทำให้ฝันนั้นกลายเป็นจริงหรือถ้าเป็นฝันร้ายนะจะกลายเป็นจริงหรือถ้าเป็นฝันดีมันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้น
ทำไมอ่ะ อ่า อืม
เหมือนกับมันจะกลายเป็นพลิกพลิกเป็นวิกฤตในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยแต่กุศโลบายสำหรับหนูหนูมองว่าเป็นกุศโลบายเพราะว่า
อืมอืม อืม
หนึ่งถ้าเกิดว่าฝันไม่ดีแล้วฝันถึงสิ่งแบบไม่สวยงาม
อืม
กินข้าวไม่ลงเลยนะ
อืมอืมอืมฝันถึงผี
อะไรอย่างเงี้ยหรือฝันแบบว่า เออฝันถึงผีฝันถึงอะไรอย่างเงี้ยเออคนที่นั่งอยู่ด้วยอ่ะจะกินข้าวต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นกุศโลบายตรงนี้ด้วยหรืออาจจะอาหารติดคออะไรอย่างเงี้ยอืม
หน้าเละมาหา อืมอืมอืม ครับ อืมฮึ จารย์โอมีกุศโลบายอะไรที่เกิดขึ้นจริงอีกไหม
ผิวปากร้องเพลงกำข้างกลางคืนนี่แหละพี่เจ
ทำไมเขาห้ามผิวปากมันจะเจออะไร
การผิวปากกลางค่ำกลางคืนน่ะมันเหมือนร้องเรียกสิ่งบางสิ่ง
ครับ
แล้วก็บางอย่าง
เหมือนเขาบอกว่าเรียกผีใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
ผิวปากกลางคืนจะเรียกผีได้
ใช่
ใช่
เออ
โอ้
แต่ในคือสภาวะหรือสถานที่นั้นๆด้วย
อืม
ถ้าเป็นในเมืองอย่างที่เราอย่างกรุงเทพน่ะมันก็คงจะยาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดใกล้วัดใกล้ป่าช้าหรือใกล้สถานที่ที่มีพลังพวกนี้อยู่
อืม อืม ครับ
มันก็เป็นการเชื้อเชิญเขาเพราะเขาได้ยินแต่
อืม
อืม
ถ้าเกิดห่างไกลจากพวกเขา เขาไม่ได้ยินเราหรอก มันก็ไม่ได้เชื้อเชิญ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นมันก็ต้องมีทั้งสองอย่าง
ค่ะ
ครับผม
อืม
อ่าฮะ
แต่ผมก็เชื่อว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีกุศโลบายน่าจะมีการเล่าให้ฟังว่า
อ่าฮะ
ทำไมถึงห้ามผิวปากกลางคืน
อืม
ตอนกลางคืนมันอาจจะเหมือนประมาณว่าบอกรู้ที่ตั้งเราว่าตรงนี้มีคน
ใช่ใช่
อือฮึ
อยู่ถ้าสมมุติว่าสมัยก่อนโบราณเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะดูไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
ในการผิวปากกลางคืนอย่างห้ามเล่นมีด
อ่าอันนี้ก็กุศโลบายไงเดี๋ยวมันผีผลัก
อืม เดี๋ยวผีผลัก
ถ้าสมมุติผมมองนี้ว่าในมุมหนึ่งที่ผีมันผลักได้จริงๆอ่ะผีมันสามารถ ผลักได้ไหม
เอาพี่เคยมีบางจังหวะไหมที่แบบเราไม่ได้จะไปองศานี้เลยแต่มันไปเองอะมือมันไปเองอะก็นั่นน่ะผีผลัก
มันคือพลังงานหนึ่งนะถ้าสมมุติว่ามันเกิดอยู่เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมที่แบบเด็ก
อ่าใช่
ถือมีดเล่นอยู่ไอ้ยิ่งระวังยิ่งโดนอ่ะ
ใช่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 
ไอ้คนที่ระวังเนี่ยคือแบบเฮ้ยพอเห็นแล้วอ่ะมันเหมือนมันมีเซนส์หนึ่งว่ากูจะโดน
อืมอืม
อืม
แต่อีกเซนส์หนึ่งก็คือไอ้เด็กมันก็ไม่รู้ตัวแล้วสุดท้ายแม่งก็มีใครมาดันโป๊ะเข้าไปโดนกันจนได้
โดนจริงๆเออ
อืม
อันเนี้ยเจอบ่อยนะ
พลังงานเป็นพลังงานไง
ใช่ ใช่
เนี่ยอย่างมันมีอีกหลายกุศโลบายนะถ้าที่ผมเจอเนี่ยอย่าตัดเล็บตอนกลางคืน
ค่ะ
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเข้าเนื้อไง
จะเข้าเนื้อ
เพราะว่าเขาก็ป้องกันอุบัติเหตุการตัดเล็บซึ่งมันก็
สายตา
ไม่ได้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเหตุผลอื่นๆ
ใช่อุ้ยแต่บ้านหนูอ่ะอันนี้ตั้งแต่เด็กนะย่ากับปู่อ่ะเขาคนโบราณเขาจะสอนว่าห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน
ห้ามกวาดบ้านมีเนี่ย
เออเดี๋ยวมันจะแบบว่ากวาดกระดูกพ่อกระดูกแม่เดี๋ยวตัดกระดูกพ่อกระดูกแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะถือ
ครับผม ซึ่งเป็นกุศโลบาย
ค่ะ
และถามว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมมันก็เกิดขึ้นจริงถ้าคุณไม่ระวังคุณอย่าไปมองว่าทำไมอ่ะมันก็มองเห็นอยู่อ่ะ
ค่ะ สมัย
อ่า
เมื่อก่อนมันเป็นไฟ
ก่อน เออ
แรงเทียนอ่ะนึกออกป่ะ
ใช่
อ่าฮะ
มันจะมองแทบไม่เห็นเลยด้วยซ้ำในการตัดเล็บ
ใช่ค่ะ
อ่า
ลักษณะเป็นแบบนั้น
อย่ารีดผ้า
อย่ารีดผ้า
สมัยก่อนก็แบบพี่เจบอกกันแหละ
ตอนคืนใช่ไหม
ว่า
กลางคืนนะมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ไงไฟเราสว่าง
ครับ
เดี๋ยวไฟไหม้
สมัยก่อน <chuckles> เดี๋ยวไฟไม่สมัยก่อนมันต้องเป็นถ่านมองไม่เห็น
เออ
ครับ
อืม
อือฮึ
อย่ากวาดบ้านตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ไม่ เพื่อป้องกันไม่ให้ทำความสะอาดมากเกินไปจนทำให้ของมีค่าตกหายใต้ถุนบ้าน
อ๋อ
อืม
ตอนกลางคืนไง
อ๋ออ๋อสมัยก่อนบ้านมันเป็นยกใต้ถุนสูงไง
อือฮึ มันจะมีร่องมีร่องมีร่อง
และนี่เขาบอกว่าห้ามผิวปากตอนกลางคืนอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าการผิวปากตอนกลางคืนเนี่ยทำให้ผู้คนตกใจ
ใช่ค่ะ อืม
และความเชื่อนี้เนี่ยยังสามารถใช้เป็นกุศโลบายได้เพื่อห้ามปรามไม่ให้เด็กหรือคนออกนอกบ้านไปทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมในเวลากลางคืนทำอะไรวะ
อ๋อ ส่งสัญญาณซิกไงผู้ชายจะพาผู้หญิงหนีอย่างเงี้ยเขาก็แบบ อ่า
เหรอ ถ้าคุณจะพาผู้ชายหนีคุณจะผิวยังไง
สมัยก่อนสมัยก่อน แผ่วเลยเห็นไหม
เสียงคุณยังไม่มีเลยคุณจะปิวไม่ได้อะ
แผ่วเลย แผ่วเลยอ่ะเออ
พี่โอเคยไหมเคยไหม
ไม่เคย
พาสาว
ผมไม่เป่าหรอก
เหรอ
ผมปีนขึ้นไม่ออก <laughs> เออง่ายดีไม่มีแรง
เหรอ
เออ
เป่า
บ้านสองชั้นนะเนี่ยแสดงว่าบ้านสองชั้น
ไม่ส่งซิกก่อน ไม่ส่งซิกก่อนเลยเหรอ
<laughs> ไม่ต้องส่งแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้ต้องโทรอย่างเดียวแล้วพี่วิดีโอ
ฮะ
เออ
คอลหา
เอออยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะโผล่มาหน่อยซิโอเคจบ
ครับ
<laughs> เออ
เออ
และก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรคะ
อย่างเรื่องนี้ฮะเรื่องของว่าจิ้งจกทักห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืน
อย่า อ๋อ
แต่คุณรู้ไหมมันมีรายละเอียดของเรื่องจิ้งจกทักอีกนะ
ฮะคืออะไรพี่
เช่นถ้าจิ้งจกทักอยู่ข้างหน้า
อืม
หรือทักอยู่ตรงศีรษะ
เออ
อืม
ห้ามออกทันทีคุณต้องเลื่อนนัดเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาเตือนคุณแล้วเดี๋ยวคุณจะไปประสบอุบัติเหตุเกิดเรื่องไม่ดีเกิดเรื่องเลวร้ายแต่ถ้าทักอยู่ทางซ้ายมือ
อ๋อ อืม
หรือด้านหลัง
ค่ะ
คุณสามารถ กระทำการนั้นได้
ออกไปได้แต่ระวังตัวหน่อย
อะไรแบบนี้
เอ้ยพูดถึงเรื่องจิ้งจกทักจิ้งจกทัก
จิ้งจกมันชักด้วยเหรอ
ทักทักทัก
ทัก
สมองไม่ค่อย balance
ยังไงต่อ
หนูมีคนนึงเขาเป็นเหมือนกับคนรู้จักแถวบ้านที่ตราดเด็กๆเนาะเราก็จะเห็นเขาไม่มีขาสองข้างไม่มีขาเป็นผู้หญิงนะไม่มีขาสองข้างเลยแล้วเขาก็จะ
ครับ ครับ
มาด้วยรถที่มันเป็นเหมือนซาเล้งอะเออเป็นมอไซค์แต่ไม่มีเกียร์มันเป็นเหมือนเกียร์เข้ามืออะเกียร์มืออย่างนั้นอะหนูก็แบบสงสัยเนาะว่าทำไมคนเนี้ยเขาถึงไม่มีขาเขาไปทำอะไรมาถึงพิการหนูก็ถามย่า
ครับ
ย่าเขาก็บอกว่าสมัยก่อนน่ะคนเนี้ยเขาสมบูรณ์แล้วเขาสวยเขาเปรี้ยวเลยแบบ
อืม
ครับ
ทาเล็บแดงปากแดงเลยแต่มีวันหนึ่งเขาอะ เหมือนจะออกจากบ้านไปทำอะไรเนี่ยแหละเราจิ้งจกทักแล้วเขาไม่ฟัง
ครับ
แล้วคนที่อยู่บ้านเดียวกับเขาก็เห็นว่าเขาไม่มีเงาหัว
สวัสดีครับผมเจจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศอ้าปากค้างสตูดิโอนะผมจะให้ดูน้องๆนี่ ใช้คอมจอกี่ตัวน้อง
สองจอครับ
สองจอนะนี่ก็จอสองจอนะฮะรวมกับนี่ครับเครื่องตัดขนาดใหญ่นะกินกำลังไฟสูงมากนะฮะแล้วก็นี่ก็สองจอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เนี่ยห้ามยุ่งใช่ไหมอันนี้อีกสองจอนะนี่อีกสองจอนี่อีกสองจอดูครับคอมตัดแต่ละเครื่องของเราเนี่ยกินไฟเยอะมากนะฮะรวมทั้งแอร์ตัวนี้นะฮะประมาณ 30,000 BTU นะแล้วก็ออฟฟิศนี่ข้างในก็ยังมีใช้ไฟ มีตู้เย็นอีกนะครับแล้วก็มีชั้นบนด้วยนะครับแล้วก็นี่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องมีปรินเตอร์มีครบหมดเลยแต่ผมจะให้ดูครับด้านนอกเนี่ยผมจะมี รถไฟฟ้ามีชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะให้ดูครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้ไฟขนาดนี้ คุณดู มิเตอร์ของเราครับ นิ่งเลยขยับจิ๊ดเดียวเห็นไหมฮะ ขยับเหมือนตัวสล็อตเดินอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแดดดีๆแบบนี้นะฮะเรามาหาประโยชน์จากแสงแดดที่เราได้จากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแดดดีเราก็ใช้ไฟฟรีนะฮะใครอยากใช้ไฟฟรีแบบนี้ติดต่อ Hello Solar เลยรับรองว่าคุณจะถูกใจแน่นอนจ่ายค่าไฟเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับ แผ่นทองอากงเฮ่งเจียฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดินที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงฮ่องกงโดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีและได้ทำพิธีจากศาลเจ้าโดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอวยพรมงคล ให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตาโชคดีในทุกๆเรื่องด้านหลังประกอบไปด้วยยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซิน คทายู่อีเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลจะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนัก น้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกันและเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้าน ลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว รัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะ กระบองอาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆสนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิงรุ่นที่2ติดต่อได้ที่ Line at The Sixth Sense TV ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว
เขาอะ เหมือนจะออกจากบ้านไปทำอะไรเนี่ยแหละเราจิ้งจกทักและเขาไม่ฟัง
อืม ครับ
แล้วคนที่อยู่บ้านเดียวกับเขาก็เห็นว่าเขาไม่มีเงาหัว
อา
ก็เลยเอาผ้าถุงอะแต่มันคงเป็นผ้าถุงที่ใส่แล้วอะ
อืม
มาคลุมหัวเขา
อืม
แล้วเหมือนเขาเป็นคนรักสวยรักงามอะเขาก็ปัดออกแล้วเขาก็แบบด่าคนที่เอามาคลุมหัวเขาว่าแบบทำอะไรเนี่ยเลอะเทอะแล้วผ้าถุงเอามาคลุมหัวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึๆ
คือความเชื่อคนโบราณหนูไม่รู้ว่าทุกภาคไหมนะแต่บ้านหนูอะถ้าเห็นไม่มีเงาหัวเอาผ้าถุงแม่หรือผ้าถุงคนในบ้านคลุมหัว
อืม อืมเหมือนมันโดนของไงต้องเอาของออกอะไรอย่างเงี้ย
จะรอดเออ ใช่ใช่เราจะรอด
อืม
ทีนี้เขาก็เหมือนแบบปัดอะมันยังคลุมไม่ดีเขาก็ปัดทิ้งอะไรเงี้ยเขาก็แบบโวยวายแล้วก็ออกจากบ้านไปสรุปวันนั้นเขาไปประสบอุบัติเหตุ
ครับ อืม
ขาขาดสองข้าง
อือฮึ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็คือเรียบร้อยเลยเป็นผู้พิการโดยสมบูรณ์
อืมๆ ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาอะก็เหมือนกับเหมือนเสียดายอะว่าแบบเออถ้าวันนั้นเขาฟังเนาะ
อืม
มันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรแบบเนี้ย
อา
อันนี้คือประสบการณ์คนใกล้ชิดส่วนตัว
จิ้งจกทักมีไหมของอาจารย์โอมีไหมจิ้งจกทักแล้วมีเหตุการณ์ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง
ใช่
ผมก็เจอบ่อยนะจิ้งจกทัก
อา
แต่ผมก็ไป
แต่ผมก็ไป
ครับไม่สนใจอะไร
มันทักข้างหลังไงมันทักข้างหลัง
ทักข้างหลัง
<laughs> หน้าบ้านอะไรก็มีมันแล้วแต่มันแล้วแต่แล้วแต่
เออๆๆๆครับ
เออ
แล้วแต่คน
คือจริงๆแล้วอะเรื่องจิ้งจกทักอะมันนอกจากจิ้งจกแล้วเนี่ยยังมีตุ๊กแกอีกนะ
ทุกอ่าฮะ
ตุ๊กแก
โอ้
เวลาตุ๊กแกร้องเนี่ยบางคนนับนะ
ค่ะ
อือฮึ
พี่นุ้ยเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่นับว่าตุ๊กแกเนี่ยมันร้องกี่รอบถ้ามันร้องถึง5ครั้งหรือเกิน5ครั้งเนี่ยแปลว่ามันมีความพิเศษแล้วในการทัก
อ่า
หรอ
อืม
เออ
แบบ ห้ามออกมีอันตรายอะไรอย่างงี้หรอ
เออเขาบอกว่าตุ๊กแกมันอาจจะเห็นผี
โดนผีตามอะไรอย่างเงี้ย อ๋
อ
เออื
ม
อ
<laughs> คุณลองไปนั่งสังเกตดูนะเวลาตุ๊กแกร้องกี่รอบอะลองไปนับดูถ้าเกิน5รอบเนี่ยแปลว่ามันต้องเห็นอะไรบางอย่าง
ค่ะ
อ่า
อืม
แต่ตอนนี้ด้วยความเชื่อเนี่ยในทางของคนโบราณ
ครับ
เขาบอกว่าตุ๊กแกหรือจิ้งจกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรบรรพบุรุษของเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตุ๊กแกหรือจิ้งจกทักเนี่ยแปลว่า
อืม บรรพบุรุษเตือน
พ่อแม่บรรพบุรุษของเราอะเตือนไว้
บาปหลุด
อ๋อ
ว่าอย่าออกไปข้างนอกนะมันจะมีเหตุร้าย ใครที่ไหว้ผีปู่ย่า
ค่ะ
ครับ
ใครที่ไหว้บรรพบุรุษ
อ่า
เขาก็จะเชื่อเรื่องพวกนี้
หรืออันนี้พี่เจเคย
อ่า
เออ
เห็นในหนังนางนาคสมัยพี่ทรายเจริญปุระเล่น
อะฮะ
ที่เป็นแมงมุมอ่ะ
ครับ
แล้วมันเอาอกกระแทกอ่ะ
อาอันอุ๊ยแม่นาคนี้นี่ครบล้านนะเป็นล้านนะขายได้เป็นล้านนะ
อกกระแทกไม้อ่ะ ใช่แล้ว
กี่ล้าน100 ล้านเปล่า
โอ้ยลอยลอย
ร้อย
เออ
ร้อยแล้วพี่คิดดูดิอันนั้นน่ะมันเป็นความเชื่อโบราณมากๆเลยนะแมงมุมเอาอกกระแทกอะหนูไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม ครับ อือฮึ
อืม
อันนั้นก็ความหมายเดียวกับจิ้งจกเนี่ยแหละ
ครับ อา
เออห้ามออกอันนั้นคือร้ายแรงมากห้ามออกเด็ดขาด
ห้ามออกเลย อะฮะเชื่อเรื่องนี้กันไหมเรื่องของนกแสก
เชื่อ
เชื่อ
อุ๊ยจริงเหรอ
เชื่อเชื่อ
เชื่
ทำไมอะ
อย่าย่า
นกเดี๋ยวนะนกแสกเนี่ยคือนกในตระกูล
นกฮูกใช่
เหมือนนกฮูกไหม
มันอ่าใช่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 
มันตัวเล็กกว่า
เออแล้วนกแสกถ้าไปเกาะอยู่ตรงไหนไปเฝ้าอยู่
อืม
อันนี้
หลังคาบ้านใครจะเกิดงานอัปมงคล
อืม บ้านหนูค่ะ
เออ
บ้านหนูเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ที่ตราดบ้านย่าเลยนะบ้านย่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบ้านพี่น้องเขาอะแค่กั้นรั้วแล้วอยู่ใกล้ๆกัน
อะฮะ ครับ อืม
อยู่ติดกันเลยสองสามหลัง
ครับ อือฮึ
ทีนี้เนี่ยเด็กๆเนาะเราก็ชอบนั่งกลางคืนเราก็ชอบมานั่งเล่นรับลมหน้าบ้าน
อืม
ทีนี้หนูเห็นนกพี่มันมาประมาณ5 ถึง 7วันหนูไม่แน่ใจแต่ประมาณไม่เกิน7วันอะมาทุกวันเลยแล้วมาช่วงโพลเพลมาช่วงพลบค่ำแล้วมันจะมองไปที่บ้านย่าบ้านน้องสาวย่า
อืม ครับ เออๆ
แล้วมองอย่างเงี้ยทุกวันแล้วจ้องอยู่อย่างเงี้ย
อืม
จ้องอยู่อย่างเงี้ยไม่ไปไหนจนแบบผิดปกติก็เลยไปเรียกปู่มาให้ดูว่าปู่นกอะไรอ่ะทำไมมันมาจ้องบ้านย่าเขาอะไรอย่างเงี้ยปู่บอกทักเข้าบ้านเลยเข้าบ้านห้ามทักปู่ปิดบ้านเลย
อืม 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 ครับ อืม เออเขาจะไม่ให้ทักด้วยนะ
ห้ามทักปิดบ้านเลยแล้วปู่ก็แบบให้เอาน้ำเกลือล้างหน้า
ใช่ไหม อืม
แล้วก็ให้ไปอาบน้ำสระผมใหม่
อืม
ทั้งที่อาบน้ำแล้วนะ
อืม
อันนี้คนเคล็ดโบราณนะพี่ให้ไปอาบน้ำสระผมใหม่เลยแล้วก็รีบเข้านอน
ครับ อืม อืม
ให้สวดมนต์ไหว้พระด้วยหลังจากนั้นอ่ะไม่ถึงเดือนอ่ะ
อือฮึ
เรียกว่าแฟนของน้องสาวย่าที่เป็น
อืมอืม
ก็เสียชีวิตกระทันหัน
อืม
โดยที่แบบไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยขนาดนั้น
ครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบเนี่ยพูดกันในงานศพว่าเนี่ยหนูเห็นเนี่ยมันมีคนเห็นนะเห็นนกมาจ้องอยู่หน้าบ้าน
อืม อืม ครับ
อืม
อืมจารย์โอมีประสบการณ์ไหมเรื่องนี้ที่บอกว่าเชื่อ
โอ้โหก็คือถ้าเป็นที่บ้านผมเนี่ยสมัยก่อนน่ะนกแสกนกฮูกนกเค้าแมวเนี่ย
อืม
ไอ้นกพวกเนี้ยแต่ก่อนเข้าบ้านผม
ครับ
เฮ้ย
เข้าบ้านที่จันทร์นี่แหละ
โอ
อืม
พอเข้าบ้านเขาก็ไล่กันพ่อแม่เขาก็ไล่ไล่ไล่ออกไป
้
อืม
แล้วอีกไม่นานเท่าไหร่ พ่อก็รถคว่ำแขนหัก
อืม
อ๋อก็ยังดีแค่แขนหัก
เสือเขย่าหรือเปล่า
เสือขยับเขย่าเลย
ไม่ขยับไม่ขยับ
เสือเขย่า
เหรอ
ซึ่งจุดเริ่มต้นที่เขาเล่ากันมาคือเริ่มต้นจากการที่ว่าอยู่ๆมีนกแสกเนี่ยมาเกาะ
ค่ะ
อืม
คือทำไมเขาถึงเชื่อว่านกแสกมาเกาะเนี่ยตามหลักการง่ายๆเนี่ยคือนกพวกนี้มันไม่ค่อยมายุ่งกับคน
คนเออมันรักสงบ
มันไม่ค่อยมายุ่งกับบ้านเพราะว่าวิธีการหรือว่าวิถีของมันเนี่ยคือมันหากินกลางคืนอยู่แล้ว
อือฮึ
อืม
แต่มันก็จะไปกินพวกหนู
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราเจอเนี่ยบ้านนั้นอาจจะมีหนูก็ได้
อืม
นกแสกมันเลยมาถ้านี้ตามนะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นกแสกมาแปลว่ามันต้องมีเรื่องไม่ปกติ
อืม
อืม
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคือถ้าเรามองตามหลักแบบฝรั่งเขาเลี้ยงนกเค้าแมวนกแสกกันเลยนะ
พี่แต่ในฝรั่งอ่ะหรืออีกความเชื่อหนึ่งอ่ะนกเค้าแมวหรือนกแสกเนี่ยมันเป็นสัตว์นำโชคเขาเลยนะ
ถูกต้อง
เป็นแบบว่า lucky animal ของเขาเลยนะ
ใช่
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องลองพิสูจน์ต่อไปซึ่งมันอาจจะมีส่วนก็ได้ถ้าสมมุติว่าในความเชื่อของคนไทยคือมันไม่มายุ่งกับ
ใช่
อ่า
เรา
ใช่ค่ะ
ผมยังเคยเอานกแสกเข้าบ้านเลย
เลี้ยงเหรอ
ไม่ผมไม่รู้ว่านกแสกหรือนกอะไรตอนนั้นน้องมันเอามาให้ มันเลี้ยงอ่ะน้องมันเลี้ยงแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านมาโชว์ที่บ้านแล้วก็โอ้
อ่า อ่า
นี่ก็โชว์ก็เล่นไปเล่นมาน้องบอกว่าเนี่ยมันอยู่ในตระกูลของนกพวกนี้นะเราก็เอาตายห่าแล้ว
อ่า เอาเข้าบ้าน
เอาเข้าบ้านด้วยเดี๋ยวเอารูปไปดูผมมีรูปอยู่
เออ
ทีมงานเอารูปไปด้วยนะ
ค่ะ
ผมมีรูปนี้อยู่ก็ถ่ายรูปคู่กับนกอะไรอย่างเงี้ยตระกูลพวกนกฮูกนกอะไรพวกเนี้ยนั่น
เออ เออ
มันเป็นนก
แหละนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อของนกแสกแต่จะมีอีกความเชื่อหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่อันนี้คือหลายๆคนจะเชื่อกันมากนกขี้ใส่หัว
จะโชคดี
อ่ะคุณเชื่อว่าโชคดีใช่ไหม
ใช่
จานโอ
โชคร้าย
โชคร้าย
สำหรับผมนะ
มีหลายคนแก้เคล็ดเรื่องนี้ครับพูดแบบคุณนี่แหละ
เอาเหรอ
ขี้ใส่หัว
หนูถูกสอนมาไงหนูถูกสอนมาว่าถ้านกขี้ใส่หัวจะโชคดีจะถูก
กูจะโชคดี
โชคร้าย
หวย แล้วมันถูกหวยจริง
ถ้าสมมุติมองอะนะนกอะมันขี้ใส่หัวมันยากนะ
อ่า
ๆมันยาก
แต่มันอาจจะมองเห็นจุดโฟกัสอะไรที่มันจะทิ้งระเบิดลงมา <laughs> นึกออกปะ
เห็นข้างล่างลงไปแบบอุ๊ยอันนี้มันน่าจังเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
บางทีเราไม่ได้อยู่ณจุดที่มันควรจะขี้อะอย่างเช่นแบบใต้หลังคาใต้ต้นไม้แต่เรา
อ่า
อ่า
เดินเดินอยู่มันขี้ใส่หัวอันนี้ต้องคิดนะ
ใช่
อืม
ทำไมมันต้องเล็งโฟกัสมาที่เรา
อ่า
เรามีอะไรที่เป็นแบบสารสื่อนำสัญญาณให้นกขี้ใส่
เขาบอกว่าถ้านกขี้ใส่หัวเนี่ยเชื่อว่าจะโชคร้ายถ้ากำลังจะออกเดินทางแล้วถูกนกขี้ใส่หัวเนี่ยให้หยุดการเดินทางทันที
เอาเหรอ
หรือเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของนกขี้ใส่หัวในความเชื่อเชื่อไหมเรื่องนี้
เออ ค่ะ เชื่อแต่หนูอะเชื่อว่าโชคดี
คุณเชื่อว่าโชคดี ว่าคุณลัคกี้
เออหนู lucky มาตลอดไง
โชคร้ายสิ
อาจารย์โอว่าไงลองเล่าสิ
จริงเหรอ
โชคร้าย
แต่หนูถูกหวยนะ
พี่โอ้โหเละเลยแหละ จะโชคดียังไงล่ะ
เนาะมันก็โชคร้ายสิเนาะ
เละทั้งหัวเลยอ้าวชิบเหม็นด้วย
แต่บางคนอ่ะพอโชคร้ายแล้วจะได้โชคลาภ
อาก็ต้องไปดู
ใช่ทุกขลาภไง
ครับ
ฮะมันมีเรื่องอีกเรื่องนึงนี่อันนี้เขาบอกว่าเสียงคนเรียกชื่อเราเนี่ย
อา
ห้ามขาน
ตอนกลางคืนห้ามขานรับซึ่งเขาบอกว่าถ้าขานรับเนี่ย คนคนนั้นอาจจะ มาอยู่กับเรา
หรืออาจจะโดนของ
หรืออาจจะโดนของ
ใช่เป็นพวกลมเพลลมพัด
ใช่ ซึ่งจริงๆในรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเจอบ่อยมาก
บ่อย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 
เรื่องแบบนี้คือติดมาเขาเรียกชื่ออย่างส้ม
อืม
เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ขารับแล้วก็หันไปไม่มีใคร
ค่ะ
อย่างเงี้ยถือว่าเรารับแล้ว
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ซึ่งการที่สมมุติว่าอยู่ๆเนี่ยคุณจะมีคนทักอย่างคนทักเนี่ยคุณทักแล้วคุณหันไปเนี่ยซึ่งจริงๆเราหาที่มาของเสียงไม่ได้เราอย่าเพิ่งตอบ
ค่ะ อืม
อาจจะหันไปดูก่อนแล้วพิจารณาก่อนว่าอะไร
ใช่
อา
ถูกไหม
ใช่
บางคนเผลอเร็วไง
มันอาจจะเป็นอันตรายเออมันอาจจะเป็นอันตราย
บางทีมันอาจจะอันตรายก็ได้ซึ่งมันอาจจะอันตรายกับสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรที่มันเป็นความเชื่อก็เชื่อไว้บ้าง
ใช่ค่ะ
อันไหนที่แบบว่าพิจารณาแล้วไม่น่าเกี่ยวข้องก็ทำไปอันไหนที่เราประสบมาเราเชื่อ
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าอันเนี้ยเราเคยประสบแล้วมันเจอจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้เจอทุกครั้งไปใน100ครั้งอาจจะไม่ได้เจอครบ100ครั้งก็ได้
ใช่ถูกต้อง
ก็เรื่องของความเชื่อแต่เราก็ไม่ได้สอนให้คนงมงายทุกเรื่อง
ค่ะ
ครับผม
อืม
เรายังพยายามแบบให้คนมีสติเอาไว้
ค่ะ
ยังไงถ้าคุณมีสติคุณติดโซลาร์เซลล์สตินี้จะทำให้คุณประหยัดไฟได้หลายบาทเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
คิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับ และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับกดเลยจ้า